ชุกลงเองหรือรถเพิ่นเอาลงให้แน่ รถบ่ โย่เนาะมื้อนั้นรถบ่เอาลงจักเทื่อ อ่าคอยเมื่อโดนเติบบ่เพิ่นเอาลงมื้อน่ะ
โดย
เออ
ทำนะ
เพราะว่าบ่แม่นนางดอกก็สิเมื่อนั่นเพราะว่าสร้างเพิ่นเฮ็ดเฮือนสาต้านั่นเพิ่นอยากเมื่อแล้วเนาะ อ่าไปสิท่าเบิ่งต้นไม้ล้มอยู่ไว้
เออไปเที่ยวเซโปนเพิ่นว่า
ค่ำพุ่นแล้วว่ะ
เพิ่นมา
อืมอืมอืม
เพิ่นก็ เพิ่นมาบอกว่าสิขึ้นเซโปนนะ
เออ บ่ยากดอกหลายคนอยู่เบิ่งน้ำช่องบ่ต้าก็ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> แวะเข้ามารอบนี้แปลนเอิดเติดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าโธ่โคตร อันสะอ้วนเพิ่นก็ ฮ้อนพื้นบ่เนาะ ฮ้อนพื้นตัดพื้นพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนั้นถือว่าถ้าเบิ่ง อ่าทางอ่ารถ อ่าไถเพิ่นตำต้นไม้ลง ถ้าโจนค่ำพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ตำมา ลงจักเทื่อ เลยเมื่อ <laughs> ทางว่าจันทร์ก็ โอ้ยเราว่าบ่ต้าทาเบิ่งเด้อว่าซั่น อ่าบ่ต้าก็ทาจนค่ำมื้อน่ะเนาะอ่าบ่ตามจักเทื่อพอดีว่าทาง อ่าเขาสร้างเพิ่น เพิ่นอันนั้นเฮ็ดเสาแล้วเพิ่นก็โทรนำเนาะก็เลยเมื่อก่อนมื้อน่ะก็เลยบ่ได้เห็นตอนเพิ่น อ่าซนต้นไม้ออกพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่ามามื้อนี้แปลนจึงปึงเนาะเรียบร้อยพี่น้อง ฮะก่อนอื่นก็ อ่าขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อเนาะ กายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวตาบ้านเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กา อ่าขึ้นมาแต่เฮือนน้องกลมพี่น้องเอ้ยแล้วก็ทางเอ้ยบุญแล้วก็เมื่อก่อนแล้วเนาะเอ้ยบุญแล้วก็มาแวะอ่าเฮือนสะอ้วนนำนี่แหละบ่เคย อ่ามาจักเทื่อเราว่า อ่าไปเบิ่งว่าซั่นเนาะเพราะว่า ได้ยินอาจารย์ว่า ในอาจารย์เอื้อยบุญว่างบยังบ่พอว่าซั่นเนาะเพราะว่าเฮือนสะอ้วน อ่าจากที่บ่าวต้าเคยถามเนาะทางเขาอ้ายเขาเอื้อยเพิ่นเพิ่นก็ว่าทางเอื้อยบุญน่ะมีอยู่ หกพัน เนาะทางบ่จันก็มีอยู่งบในการ นี่แหละอ่าปรับดินถมดินเนาะพี่น้องเนาะอ่าแล้วก็สิต่อเติมไปหั่น หรือว่าอย่างอื่นก็บ่ทันมีว่าซั่นเนาะหากว่าผู้หลักผู้ใหญ่ทางใดหรือว่าทางช่องทางใด มีอ่าสมทบกันเข้ามาก็ยินดีเนาะสาธุอำบุญนำกันเราอะ แต่ว่าทางบ่าวต้าเองก็บ่ทันมีดอกเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็ยังว่าโอ้ยซั่นเนาะแวะเวียนถ่ายอัปเดตอ่าแวะหาสะอ้วนเพิ่นดุๆหน่อยเด้อพอผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็น อ่าเนาะก็ มาเฮือนสะต้าก็อ่าพยายามอยู่เนาะพี่น้องเนาะพยายามแวะอยู่ อ่า มันก่อนเนาะ พอดีว่าทางบ่จิตเพิ่นแชทสั่งมา คือว่าได้พี่น้องเอ้ย อ่าคือเฮือนชาวต้าแล้วก็ อ่าใกล้สิแล้วแล้วเนาะอ่าหลังจากที่ว่าถามชาวต้าว่าเป็นจังได๋ซั่นมื้อนั้นนะอ่า อ่านเบิ่งคอมคอมเมนต์นี่แหละพี่น้องเนาะอ่านเบิ่งคอมเมนต์เรื่องอ่าบ่อยาก ให้ซอยชาวต้าแล้วฉันพอแล้วนู่นนี่นั่น อ่านไปอ่านมาเนาะพ่อเราว่าโอ้เราว่ากับอีกอย่างก็ได้ลายแล้วไอ้เราก็คือสิแม่นความ เอฟ ซี เพิ่นว่า อ่าสำผู้ใหญ่เพิ่นช่วยกับ บ่อยากรับแล้วเราว่านะรถก็ได้แหละบ่ไม่ก็อย่ามันเราว่าเฮือนก็ได้ เพียบพร้อมเนาะไฟฟ้าน้ำสร้างยังได้หมดแหละเนาะพัดลมพัดลมตู้เย็น ก็ทำนี่แล้วเราว่า อันนี้เนาะบ่แม่นว่าบ่ต้าเว้า ตัดเว้าหยังบ่อยากเพิ่นได้อันนี้นะจาก สาวต้าเราก็ว่าเองเนาะอ่าบ่แม่นว่าโอ้ยเนาะอ่าบ่ต้าไปบอกผู้ใหญ่เพิ่นจังซั่นจังซี่ บ่แม่นเด้อเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามีอยู่อ่าผู้หนึงเนาะโอ้บ่ต้าว่าซั่นอ่าบ่แม่น อย่าลื่นในดองบ่เนาะว่าซั่นโอ้ยเนาะพี่น้องเนาะสร้างว่า ผู้ที่มาน่ะแฮงอยากให้เนาะแฮงอยากให้ ผู้ที่ถูกทายนั้นได้รับการช่วยเหลือพี่น้องเนาะอ่าบ่ได้เคยคิดจังแนวนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เอาสบายดีสะอ้วน เลยสบายดีห้วยคือได้ไฟโต้ใหญ่แท้
เออ
โอ้
กับพื้น
ชุกลงเองหรือรถเพิ่นเอาลงให้เนี่ย
โอ้
รถบ่
เออ
โย่เนาะมื้อนั้นรถบ่เอาลงจักเทื่อ อ่าคอยเมื่อโดนเติบบ่เพิ่นเอาลงมื้อน่ะ
โดย
เออ
ภาพนะ
เพราะว่าบ่แม่นนางดอกก็สิเมื่อนั่นเพราะว่าสร้างเพิ่นเฮ็ดเฮือนสาต้านั่นเพิ่นอยากเมื่อแล้วเนาะ อ่าเพิ่นสิท่าเบิ่งต้นไม้ล้มอยู่ไว้ คำพุ่นแล้วว่ะ อืม หานพระชาน่ะ เฮ้ยเพิ่นเอาอันไปเฮ็ดโป่งเท่าเท่าพ่อเพิ่นเนาะ อ่า ในบ้าน ทางบ้านนาแพกน้อยพี่น้องเนาะเพิ่นเอาไม้ไปเฮ็ดโป่งบ่มีโป่งบ่มี ข้อง ใช่อันไอ้โหดแล้วอันเผาถ่านบ่เนี่ย หรือว่าสิดังเลยบ่
บ่
เฮ็ดถ่านน่ะบ่
เออ
ใช้ปั้นได้เตาน่ะ
เราไปเห็ดในนี้มันไปเห็ดนะพี่น้องเนาะ
เออ
ไปเห็ดตรงนี้
อ่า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  ใช่จะมีอันผู้ใดมาหาอยู่บ่มื้อนี้คือจะม้อยหลายมื้อแหละ
บ่มี
บ่มี
เออ
ว้ายเป็นจังไดเดี๋ยวนี้ฮะ ไปแต่อันแล้วอยู่บ่เฮือนนี่
โอ้
บ่ฮู้
ตั้งแต่ปรับกินแล้วบ่มีใครมาเลย
ว้าว
เพิ่นขึ้นเซโปนเด้
โอ้ตั้งแต่ปรับดินแล้วก็อาจารย์เราก็ยังบ่ได้มาอัปเดตเทื่อบ่
เออเพิ่นขึ้นเซโปนเพิ่นว่า เพิ่นมา
อืมอืมอืม
แบบ เพิ่นมาบอกว่าสิขึ้นเซโปนแล้ว
อ๋อ บ่ยากดอกหลายคนอยู่เบิ่งน้ำช่องบ่ต้าก็ได้พี่น้องเอ้ย อ่าสรุปแล้วเท่าอ่าเท่าไรกระแทกเพิ่มไม่ได้เอาเพิ่มมาอย่างที่
บ่
เท่าสี่พันหรอ
เลย
อืม อืมอืมอืม นี่ว่า บางคนเพิ่นก็ว่าโอ้ยบ่ต้องเอาออกดอกฉันไว้เฮ็ดโฮม โอ้ยไม้จิกนี่มันบ่เป็นตาไปว่าเฮ็ดโฮมแน่เนอนพี่น้องเนาะมันอันตราย
เอาลูกยับเอาอีกละ
โอ้มาเผาแม่อีก
ยับเอา
ป้าผู้ผู้ผู้ใดบ่เมื่อนั่งท่าอยู่เถียงนี่บ่ได้กินขนมเด้
เห็ดอะไรลูกเห็ดอะไร
อ่าบ่าวซื้อขนมมาต้อนอยู่ได้นี่
เห็นไหม
ถ้าผู้ใดจะกินขนมเมื่อท่าเถียงไปแดดไป ให้แม่พันพื้นให้มันแล้วก่อน อ่า บ่แม่นอยากเหี่ยวบ่จัก <laughs> บ่ได้เป็นไข้เลยบ่ตั้งแต่มื้อน่ะ
บ่
อ่าดีดีดี
ไข่
อ่า
ไปตัดอ้อยเมื่อวานก็ไปไป
โอ้
แม่ก็มาไปตัดอ้อยอยู่
อ่าอ่า
อ้ายอยู่เตียง
เพิ่นไปตัดอ้อยติ
เลย
มานี่แปลนมาเลยเนาะทางนั้นกันเนาะนี่นะแถวนี้ก็
แล้วเมื่อวานนี่ดิ
เออ อืมอืม
สามมือเขาจะตัด
อ่า
เห็น
ทางไอ้โหดก็เป็นจังไดคือว่าตัดอ้อยขึ้นอ้อยเหงาเลยบ่
เงาเลย
เหงาบ่ไหวเนาะ เอ
เมื่อยน้ำแดด
อ
แดด
แดด ตะนมกับบ่ทันเขาเจ้าเราอ่ะเขามาเอาแปลงเอาชักมันก้อนเรา
เห็นนะลูกเห็นไหม
ไปไปไปครับเมื่อเที่ยงคนไปแล้วแดดอ่อนดังมาพากันมาหาพัน โอ้ พอดีเบิดสองไอ้นะเนาะ
สาม
สามบ่
เออ
อืมตัวนี้ตัดลงเองตัวนี้เบิ่งนี่
เออตัดเอง
เออ
บ่อยากให้มันใกล้เฮือนเด้อ
อ่าแม่นนั่นแหละเนาะ
เออ
เอามันต้นไม้เห็ดโฮมต้นขามนี่ก็พอแล้วต้นขามนี่มันบ่ได้หักได้งามหยาบ
เออแม่น
ต้นจิกนี่โอ้ยเนาะยามฝนตกนี่ก็ยันผ้าลงผ้าอย่างไรพี่น้อง อ่า เว้าหยังเนี่ยนี่ฮะ โอ้เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วพี่น้องเนาะอันนี้เพิ่นนี่ อืม ที่เพิ่นว่าเพิ่นไปขอมาจากไผว่าซั่น บ่ได้มาจากไผจากผิวแล้วเฮ็ดอันนี้เลยนะ จังไดเนาะสองมื้อนี่คือว่าลมแห้งเลย เมื่อวานนี่ก็ลมลม ยังได้มันแข็งเป็นแต่มานนี่ว่ามันแข็งนะ
จังแล้วเพิ่นยังบ่ไป
โอ้ยมื้อใดเด้สิได้กินมันแข็งนี่เนาะ อ่าถ้ากินถ้ากินน้ำสาอ้วนนี่แหละว่ะ
แล้ว แล้วอ้อยก่อน
เดี๋ยวอ้อยก่อน
เลย
อ่าน้ำตะนุ่มแล้วก็ย่านความสูงเรา
อ๋อ
บอกอ่าว่าหยอกเราจะไปหาก้านกระปอมมาก้อยนะตะนุ่มก้อยแทงม่วงท่าน บ่พอจะได้ไปแล้ว แถวนี้ก็มีหลายอยู่ปะ
เขาได้กินอยู่
พอได้กินอยู่เนาะจำไปเลาะเนาะยังเว้นได้ค่ะ
กลางเว้นบ่ได้เคยไปมีแต่ไปก้านนะ
อื มก้านเอาเนาะมันง่าย
อือหือ
ฮะ คือท้องคุณโชนแทบมื้อนี้ฮะได้กินยังมื้อนี้ฮะ
กินน้ำเลย
โอ้ยเนาะท้องโชนล่ะ เออตั้งแต่ปรับดินปรับหยังอ้ายเพิ่นก็ยังบ่ได้เข้ามา
โดย
เพิ่นยังขึ้นเซโปนเพื่อเพิ่นสิลงมาบัดนึงคือเว้าน่ะพุ่นก็เวียก
โดย
เวียกงานหลายเนาะพี่น้องเนาะ
สาวบุญก็บ่เห็นเข้ามาเลยนะ
โอ้สาบุญนะ
โดยแต่ก่อนเพิ่นก็เข้ามาดุอยู่
เป็นจังได อื
เดี๋ยวนี้ปรับดินแล้วบ่เห็นเพิ่นเข้ามาเข้ามาแต่มื้อ
ม อืม
ก่อนปรับดินพุ่นละ
อืม ว่าบ่ได้เว้าหยังให้เพิ่นผิดใจบ่
บ่
ว่าเนาะ พอบ่ได้ได้ โอ้ยว่าไปหาชาวอ้วนบ่ได้มีแต่บ่อยู่เนาะบ่เพิ่นให้เพิ่นว่า
บ่ได้ให้
อันนี้อันนี้อันนี้คือแซวเด้อเนาะ
เลย
<laughs> บ่มันเพิ่น
บางเทื่อก็บ่พอบางเทื่อท่านมาข้อยก็เอาพื้น
เพิ่นก็ มีเวียกเนาะอ่าลางเทื่อบัดเออไปทางนั้นทางนี้ลางเทื่อ มันบ่บ่พอจะขึ้นมาคืออย่างเช่น คือว่าถ้าได้ลงสวรรค์แล้วสินะจังงูขึ้นมาพี่อีกนี่ป้าโธ่
เลย
มันบ่แม่นง่ายเด้
แม่นเพิ่นก็บอกอยู่มันหลายทางไป
แม่นแม่น อ่าสมมุติว่าไปทางเลขสิบเอาไปทางเฮือนเขาน้องอ้ำน้องหยังบัวเพื่อสิงูขึ้นมาพี่ก็บ่แม่นง่ายเนาะ
ข้อยสิมา โดย โดย
อ่ามันยาก
มา
ช่วงอ่าใดมีเวลาเนาะพี่น้องเนาะก็มาดูช่วงใดที่ว่าบ่มีเวลาก็ อ่า
บ่ลินบ่ลิน
โดนๆมาเทื่อพี่น้องเอ้ย
มามา
อ่านบัดแม่ไปตัดพื้นขึ้นนี่บัดว่าคุ้มให้แม่มาเนาะ
บ่ลินเด้อลูกบ่ลินมามา
บัดแม่เอาไพ่โต้มาแล้วอยากลิ้นเอง
บ่ลูกบ่
เออผู้ใดลิ้นไพ่โต้บ่าวสิมาเอาขนมให้เอา
เอออ่ะให้
บ่าวมีขนมได้เอา
มาลูกหลานแม่แพง
เออบุญ
มาแพงมา
เออเออเออ
บ่ลินลูกบ่ลินบ่ลิน
เออบุลินบุลิน
มา
อ้ายเนาะเฮ็ดได้ชะอ้วนนะใหญ่ครับ เอ้ยบาดนี้ เออเออจะใช่จะพอญาติเพิ่นแหน่เพิ่นนี่ก่อน ระวังเด้อระวังบาดมือเด้อ
หักเด้อสวนเด้อยันแบดเด้อ
เป็นได้อันในหมักในผักอันบัวนะ
ผักบัวบ่ออก
เนาะขอยเราว่าสิได้ขอแนวขอพันธุ์มันอยู่
<laughs> บ่ออกซ้ำ
เออ มันออกแต่หยังเนี่ย
ยังก็ยังบ่ทันออก
หมักแตงหมักทั่วเด้
เออออกมาแล้ว
เออเออเออเพราะว่า
ใกล้ชีวิต
เอาสาวอ้วนสาวอ้วนเออเออเออครึ่งครึ่งน้ำเพิ่นแน่ ใหญ่ใช่ไหมเนาะเลิงเชิงอยู่ เออโอ้ยพายโตแก้วหนามานี่
มาลูกมามาแพง ปากบ่ลูก
โอ้ปาก
มามา
โหดให้มันได้กินในได้สาวอ้วนเลย
ได้กินอยู่ดอก
อ่าพออยากมาอันแวดุแน่เนาะ
เลย
อ่าในว่าสาวอ้วนใช้บักทั่วบักแตงเลยปิดตับแน่ว่าซั่น
เลย
คักอยู่ได้เนี่ย
มักแตงได้แถวเดียวนะ
อืมบ่พอป่ะ
พอแล้ว
เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาขนมมาให้เพิ่นก่อนเบิ่งคือเป็นยังบ่อิ่มนะเบิ่งนี่พวก ยังเคาะกินอยู่เบิ่งเบิ่ง ฮ่าโอ้หมดพักข้างหน้า
ข้าวก็ลูก
โอ้หดจนเบ็ดเลย โอ้ยพี่น้องเนาะมีลมลม พายุเข้าพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ น้องเพิ่นดุอีหลีพู้แม่เจ้าว่าจะพาหดตอนเว้นเด้อว่าซั่นอย่ามันเหี่ยว <laughs> ขนมอยู่นอกเนาะลืมพี่น้องเอ้ย อืม มีแต่ขี้ฝุ่นขี้ดินเนาะพี่น้องยามนี่โอ้ บ้าพี่น้องเอ้ยต้องทำใจเลย ฝุ่นขี้ดินหลาย เดี๋ยวคู่กันอยู่บ่นี่เบิ่งมีจักคนล่ะ สาม สามสี่คนลูกละ เอาเวียดเอานมให้ละ ได้นมผู้หนึ่งได้ขนม พวงนะ โอ้ยฉันละแม่นบ่ได้กินเว้ย มองแต่ว่าขนมยัง โอ้ เฮ็ดได้ไดเนาะเฮ็ดได้ไดเนาะนี่
ดับมือลูก ดับมือ จ้า
ถูจ้าเด้อฮะ
เออใจเด้อ
เออ ปั่นปั่นกันกินคนละก้อนเนาะกับบ่าวเนาะ
เลย
อ่ะ
เอา
อ่าถูจ้าเด้อถูจ้าเด้อ
ดับมือก่อนดับมือก่อน
อ่า
ดับมือดูดับมือลูก มือก่อน
เออถูจ้า
อ่ะมัน
อ่า
อืม
ไม่เอา
อยากมากินขนมนำนะ
มาหาแต่ตัวมันแข็งนั่นมื้อนี่
เดี๋ยวสั่งไปได้กระเบ้า
ใช่
ได้สั่งก็จะไปใกล้มันเลยจะจะเอาจากร้อยเขาว่า
เออ โอ้ยให้ได้มันแข็งมาก่อนจังเผาว่า มาเท่าใดก็เบิดแล้วแต่ก็มามื้อใดก็เอาว่ามันแข็งน่ะบ่ได้เครือ
บึ้ง หลานเคยกิน
ใจเด้อ
เด้อเด้ออ่ะอ่ะปั่นกันเนาะ <laughs> ลายทงอยู่ จีดีแหละมันยังยังคิดว่าห่วย
เราได้
กิน
โอ้ตีกันระบาดโอ้ยบาดนี่
เอาได้แล้ว เออไว้ให้อ้ายลูกให้หมอแอมหมออัน
บ่แล้วก็สิได้ดีบ่มื้ออื่นสิได้ดีบ่
อ๋อเราว่าสิไปเบิ่งผู้อยู่ทางบ้านบ้านนี้ก็
อืม เพราะว่าช่วงนี้น่ะขึ้นมาอยู่ดอกขึ้นมาเฮือนชาวต้า
มันทำใจบ่
เออ
บ่
ถ้าว่าถ้าว่าไปแล่นลงมานี่ก็ทำได้มันแข้งนี่แล่นไปโลดหันชื่อชอยดอก
เล่น
เฮือนชาวต้า
เล่นไปอย่ายัง
ได้เห็นยัง ได้เห็นยังคนจะตา
อ้าวไปลงไปว่าฉัน เพิ่นยังติดไปทางลูกติ่งลูกตังน้ำเฮือนหัน
เอ อ
สรุปแล้ว ไผเป็นแม่ย่าไผเป็นลูกไผ่นี่
คนละหญ้าก็
อืม
เอาอัน
หญ้าแบบคุณ
น่ะ
บ่ได้แม่นบ่จ้ะ
บ่
อะไรเข้าใจผิดอีกแล้วฉัน
อ่า
เอ
ย่าก็ยังว่าเข้าใจผิดบ่
อ โยยันว่านี่แหละยันว่าย่ายันว่าย่า
บ
ห่ญ้าแบบ
เออเพราะว่าเห็นลูกสาวเห็นน้องสาวเพิ่นมักมานี่เชียวเนาะ
อืม
มะลิ
อ่าเอามาเล่น
มาลินเออ
อ่าคิดว่าเออคิดว่าเด้ย่าเราไปฉันนะ
บ่ย่าเราพูดย่าไปแต่น้อย
อ๋อ เราเผากับเพิ่น
อืม อืมบัดแม่คือขี้ข้านได้จ้ะ
อืมแม่ขี้คร้านเด้อ
อ่ะเครียดแต่มาอยู่แต่เฮือน
โดย
เอออย่าว่าให้เด้เนาะว่าหยอกเด้
โอ้ยว่าหยอกเดียวก็สิไปให้
เอาหลาน
<laughs> คนเฒ่าเอาหลานเนาะ
พี่ช้าง อืม มันพาเอาหลาน
ลูกไปหาเงิน
ที่ว่าจังใดเนาะ
อืม
มันจากทางไปบัดลูกก็ คือว่าแล้วเพิ่นมีลูกหลายเด้ลูกไปหาเงินอยู่ไทยพู้
บ่ไปผู้หนึง
ไปผู้หนึ่งว่า
อืม
<laughs>
ไปผู้หนึง
อ่าอ่าอ่า
ไปสิตัวไปช้าง
อ่า เออจะไปลิ้นเด้อไพ่โต้เด้อ
บ่
ไปก็บ่มีครอบมีครัวกะขอเงินน้ำเขากะบ่ได้เขาก็ซื้อกระแป้งน้ำแดงซื้อส่ง
ยิ่งบ่มีครอบบ่มีครัวเลยแห่งได้เงิน
โอ้โห
แม่บ่ได้
อืม
อย่าว่าน
บ่ได้บ่
เขาซื้อกระแป้งน้ำแดงส่ง
ะ
เอ่อ
เสื้อผ้าเขาแล้ว
เพราะว่าเคยได้
อ่า
บางคนเพิ่นว่าโอ้ย บ่มีครอบบ่มีครัวเก็บเงินบ่อยู่บ่แม่นมันขึ้นกับคนนะ
แม่
อืม
ขึ้นกับคนมีครอบมีครัวแล้วเจ้าแห่งมี อ่าหลายปากเข้ามาเพิ่มค่าใช้จ่ายก็คูณสองเนาะอ่า มามีลูกมาอีกอ่าใครคิดว่ามีครอบมีครัวแล้วเก็บเงินอยู่ตัวนี้นี่ บ่ได้วัดกันนะตัวที่ว่ามีครอบมีครัวดอกมันขึ้นอยู่กับคนว่าสิหาเงินได้เก็บแบบใด
อืมน้อยมาแม่ลูก อืม
แม่นบางคนก็ว่าจะเว้า
แม่น คำว่าครอบครัวเนาะมันก็บ่แม่นสิว่าคือกันเบิดเด้
อืม
เออ
อ่าบางคนมีครอบมีครัวแล้ว อ่าบางคนก็เมียดีบางคนก็ผัวดีเนาะบางคนก็ผัวบ่ดี
อืม
อ่าเพราะว่าได้เคยเห็นอยู่เนาะ
อืม
อ่าสาเหตุที่ป้ากันเพิ่นหันกับผัวตีว่าซั่นอ่านู่นนี่นั่นอ้าวอยู่เบิดแล้วบาดเดี๋ยวมึงเนี่ยพายุมาแล้ว
เอามาส่งอย่างหาสิส่งอย่างให้ได้ลูกหลาน
อ่ะอ่ะ อ่าฉันเลยแม่นได้ตัวน้องคนได้คือนี่เพราะว่าเอาจกให้น้องกลมเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม
เป็นยังไงก็คือมาล้มให้นอนี่เนาะ
ลมแฮง
ยักษ์คูยักษ์ช่องเสียแล้ววะ
เอ อมีคนเสียบ่
อืม
แม่ครู
เออเนาะ
เอาลูกอ่ะ
แต่เฮ้ยมื้อนี้บ่ได้ฝันดีหยังบ่มื้อนี้มามื้อนั้นบอกเลขโม
บ่จ้ะ
บ่ฝันดีหยังซับ
บ่เว้าหยังเลย
อืม สองคนไอ้น้องเพิ่นไอ้น้องเพิ่นดุเนาะมื้อเนาะ
แม่ก็มาเหาะ
อ้ายลบเลยทางนั้น <laughs> นี่เด้อเบอร์เด้อแม่เด้อ นี่เด้อตัวนี้เด้อ นี่นี่นี่ อ่าเบอร์โทรนี่โทรไปรถนี่
อืม
เมื่อนั้นมี เอฟ ซี อยู่ฝั่งไทยเพิ่นโทรมาว่า บาวต้าสร้างผุยบอกว่าซั่นโอ้ยเนาะตกใจเบิดผุยใจเนาะบัดนี้ว่า อืม แม่น ฝนตกใส่นี่ยังขี้ยูบได้สาวอ้วนเลย ฝนตกมายังขี้ยูบอยู่นี่ เจ้ายังสิได้ขนขึ้นอีกอยู่ หรือว่ามันยูบซำใดอ่ะซำนั้นบ่
บ่แล
<laughs>
หามันได้คืนถูก
ได้จ้ะเนาะทางใดคือว่ามิตรชะม้อยแท้นี่ ทางเอ้ยบุญกับมิตรชะม้อยทางบ่อจันก็ยังอยู่เหนือ ทางบ่อใต้แห้งคักพี่น้องเนาะชะม้อยเจ็ด
ว่าม้อยแดดก็บ่เวียด
<laughs> ว่าแล้วได้เฮือนหลังนี่นะนะเบิ่งนี่ เฮ็ดได้ไดจ้ะเนาะ ยังบ่ฮอดมือมัน
แม่เดี๋ยวเพิ่นแม่บิ๊กก็จักสิเริ่มยามใดก็ยาเพิ่น
โอ้ยเฮือนแม่กันนี่นะ หลังนี่บ่แม่นบ่
บ่แม่น
จันว่า หกหกหกเสาเนาะ
อืมเพิ่นแม่หกต้นนั่นเด้
อ่า ซ้ำกันนั่นแหละเฮือนแม่กับเพื่อนอ่าลูกน่ะ
อืม
ห่างได้แต่กอเอวมันคือกัน เพื่อนก็ได้ ว่าสิเอาดินเข้าผู้ใดเมื่อเอาเข้าอยู่ห่ะ ก็มีเวลา
มีเวลา
เอาเดี๋ยวลงไปเฮือนสาวต้าก่อน
โด
โดยโดยเอาสบายดีเนาะเพราะว่าตั้งแต่อันถ่าเบิ่งต้นไม้บ่ลงจักเทื่อก็บ่ได้แวะเข้ามาเลยพี่น้องเนาะพาเมื่อส่งสร้างเพิ่นอย่าลืมเด้อไม่แข้งอ่ะเด้อ
ย โดย
อ่า <laughs> เฮ้ยเนาะ ก็มาแวะลิ้นพี่น้องเอ้ย เป็นจังไดแล้วว่าสาวอ้วนเนาะช่วงนี้คือบ่ค่อยมีผู้ใดมาแวะเนาะเราว่า ว่านี่แล้วว่า ว่าดุได้น้องเรามื้อนี้เนาะพากันคนเหนื่อยเหนื่อยเยอะ อืม ที่ใดเนาะมื้อนี้คือลมเทลมว่าแท้เนาะ
ลมแรงอีหลีมื้อนี้ป๊าบึ้นบึ้นอยู่
นะฮู้แล้วอ่าในตู้เราอ่ะ เดี๋ยวฮู้บ่
เป็นได
อ่าก่อนสิลมนั่นล่ะ
เป็นจั่งใด
ยาครูอยู่บ้านหนองปักซองเสียแล้ว
สีคือเสียเด็ดโดน
แล้วเราเว้าคือนี่ เสียอีกแล้วบ่วะ เราว่าเสียอีกแล้วเรา <laughs> ฮะพี่น้องเนาะนี่ก็ขึ้นมาปิดคลิปอยู่รถก่อนมึงเนี่ยนอกๆป้าลมแห้งเลยหัวยองท้องปุ้ง อ่าตั้งแต่ ขึ้นมามือถ้าเบิ่งต้นไม้ล่มบ่ล่มมันคือกันหามื้อนี้แหละบ่ตาเองก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ว่าจังใดก็ อ่าให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี อ่าเบิ่งชมและนำกันพี่น้องเนาะเพราะว่าเรื่อง งบเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานอ่าสาวอ้วนก็ยังสมอยจะมีอยู่เนาะถามเรานะ ทางบ่ตาเองก็บ่มีดอกพี่น้องเอ้ยอ่า มีแต่ว่าเอาเนาะถ้ารุ่นถ้าชมเบิ่งว่าสิมีข่าวดีมื้อใดเนาะ ฮะมีแต่ว่าหากว่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หรือว่าผู้รักผู้ใหญ่ท่านใดอยาก ช่วยหรือว่าอยากอ่า ให้ทางบ่ต้าเป็นสะพานบุญให้ก็ยินดีเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ว่าท้ายคลิปนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองเบิดสุขุสุคนก็ขอกล่าวเข้ามาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ๊ายบาย